วันนี้เริ่มกันที่วิกฤตหมอนะครับ แม้ว่าการแก้ไขในเชิงโครงสร้างจะเป็นหน้าที่ที่ภาครัฐจะต้องแก้ต่อไปทั้งเรื่องของการเพิ่มบุคลากร สวัสดิการต่างๆ รวมไปถึงการจัดสรรทรัพยากรที่เหมาะสม แต่เนื้อในซึ่งเป็นต้นตอก็คือการบริหารจัดการเวลาทำงานของหมอที่อยู่หน้างานทำยังไงไม่ให้เกิดโอเวอร์โหลดนะครับ
มีบางที่เหมือนกันที่อาจจะเป็นตัวอย่างของการบริหารจัดการนะคะ เราจะให้คุณผู้ชมได้ดูชีวิตของแพทย์ใช้ทุนที่โรงพยาบาลชายแดนแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะพอบอกว่าเป็นโรงพยาบาลชายแดนแปลว่าต้องดูแลผู้ป่วยทั้งกลุ่มที่เป็นคนไทย แล้วก็มีกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยนะคะ แพทย์ใช้ทุนยอมรับว่าภาระงานหนักจริงๆ แต่ว่าถ้ามีระบบการบริหารจัดการที่ดี ก็สามารถแบ่งเบาภาระไปได้ ที่นี่เขามีแพทย์รุ่นพี่แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานคอยหมุนเวียนแล้วก็สนับสนุนการทำงานค่ะ แต่ละวันนายแพทย์กรดนัยอารีรัตน์แพทย์ใช้ทุนโรงพยาบาลสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ต้องตรวจรักษาผู้ป่วยแผนกผู้ป่วยนอก เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 100 คนต่อวันค่ะ แล้วคุณหมอก็ยังต้องเข้าเวรแผนกฉุกเฉิน ต้องช่วยเหลืองานอื่นๆของโรงพยาบาลด้วยนะคะนายแพทย์กรดนัยยอมรับว่าเคยคิดจะลาออกอยู่เหมือนกัน คิดลาออกหลายครั้ง แต่ว่าเพราะมีแพทย์รุ่นพี่ มีเพื่อนร่วมงานมาช่วยเหลือสนับสนุน และมีระบบการบริหารจัดการที่ดี ค่าตอบแทนอยู่ในระดับที่เหมาะสมค่ะ ดังนั้นแม้ว่าภาระงานจะหนักแต่ก็สบายใจ
เราได้ฝึกความเป็นแพทย์ เยอะขึ้นนะครับมันที่นี่มันด้วยอะไรหลายอย่างเรา อาจจะทำบางอย่างได้ไม่เหมือนในเมืองอาจจะทำบางอย่างได้ไม่เยอะเท่าโรงพยาบาลใหญ่ๆเราก็ต้องมีทักษะ ในการที่ว่าเราจะทำยังไงให้ในสถานการณ์ที่ว่าทรัพยากรเรามีจำกัดอย่างเงี้ยเราสามารถรักษาคนไข้ออกมาได้ดีที่สุด
ด้านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสังขละบุรี บอกว่าตอนนี้ที่โรงพยาบาลมีแพทย์ประจำอยู่2คนนะครับ มีหมออินเทิร์นหรือว่าหมอจบใหม่2คน ทั้งหมดนี้ช่วยกันดูแลผู้ป่วยทั้งคนไทยแล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์ครับ เพราะว่าเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในพื้นที่ชายแดน มีผู้ป่วยวันละ300คน การบริการเนี่ยค่อนข้างล่าช้าครับ แต่ที่ผ่านมาก็พยายามจะบริหารจัดการให้เกิดสมดุล ลดภาระงานของแพทย์แล้วก็ลดผลกระทบของผู้ป่วยด้วย
ต้องเน้นเรื่องของการช่วยเหลือกันนะฮะ นะก็แพทย์4คนก็ช่วยกันตรวจ ถ้าเกิด วันไหนน้องๆอยู่ครบเขาก็ตรวจ OPD นะลาวอร์ดกันตามปกติแล้วก็ขึ้นเวรนะฮะ ถ้าเกิดมีใครลาหรือไม่อยู่ก็ผมก็จะ ต้องลงไปช่วยตรวจกัน นะ ก็ต้องทำ บริหารจัดการเท่าที่มี จำนวนแพทย์ไปก่อน แล้วก็ อาจจะต้องปรับระบบบริการบางอย่าง นะเพื่อลดจำนวนผู้ป่วย OPD ลง นะฮะสร้างความสมดุลให้มันมากขึ้นนะ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสังขละบุรีบอกด้วยนะคะว่าภาระงานอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แพทย์จบใหม่ตัดสินใจลาออกค่ะ ถ้าโรงพยาบาลเข้าใจแล้วก็จัดการสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการทำงานของแพทย์จบใหม่ ก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยลดปัญหาภายใต้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดได้ค่ะ